สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB and Camping ก็มี ปืนสั้นแบลงค์กันมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กระบอกนี้เป็นงานของ KUZER นะฮะ KUZER Arms รหัสรุ่น GN19 นะครับ ตัวกล่องก็มีโลโก้ KUZER ด้วยนะครับ กระบอกนี้ทำแบบปืน GLOCK 19นั่นเองนะฮะเปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับคู่มือตรงรุ่นนะครับ GLOCK 19 KUZER ก็ขาดตลาดไปสักพักหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็มาเติมแล้วนะฮะ คู่มือก็เป็นแบบนี้เลย ตรงรุ่นนะฮะ มีบอกวิธีการใช้งานชิ้นส่วนมีอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แมกกาซีนสำรองมาให้มาด้วยเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น2กับตัวปืนนะครับ แล้วก็ตัวปืน ของเรา กระบอกนี้ ทำออกมาได้สวยเลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็ยิงเลเซอร์ GLOCK 19 นะฮะ ออสเตรีย 9x19 นี่นะครับสวยมาก ตรงนี้คือคันสำหรับถอดสไลด์ออกนะฮะ ตรงนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์ เวลายิงกระสุนนัดสุดท้ายสไลด์จะค้างแบบนี้นะฮะ อันนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีน นี่ โครงเป็นโลหะนะฮะ ไอผิดจุดสไลด์เป็นโลหะโครงเป็นโพลิเมอร์หรือพลาสติก ABS นะฮะ เวลาค้างอย่างนี้เรากด คันปลดล็อกลงไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ ตรงด้ามก็มี โลโก้ GLOCK ด้วยนะฮะ ตรงด้ามก็มีที่พักร่องนิ้วมีร่องสำหรับ ร่องนิ้วเนี่ยครับไว้ จับได้ถนัดมือนะครับ ตัวศูนย์ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะศูนย์ปืนแบงก์กันก็ไม่ค่อยได้เล็ง อยู่แล้วนะครับ <laughs> ฝั่งขวาก็เรียบๆนะครับมีโลโก้ GLOCK ตรงนี้นะยิงเลเซอร์ ตรงโคนลำกล้องก็มี serial number ประจำปืนนะครับปืนแต่ละกระบอก ก็มีหมายเลขไม่เหมือนกันนะครับไม่ตรงกัน ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับ โอเค ตรงไกก็มีลิ้นนิรภัยด้วยถ้าไม่กดลิ้นตรงนี้ให้ยุบนะครับก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะ ต้องกดลิ้นให้ยุบอย่างนี้นะครับถึงจะเหนี่ยวไกได้ ด้านหน้าลำกล้องปืนแบงก์กันจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็นจุกปรับแรงดันนะฮะ จุกตัวนี้จะไปขันออกนะครับ ถ้าขันออกปืนจะไม่สลัดปลอกนะครับปืนทำงานไม่เต็มรอบนะฮะ อย่าไปขันออกโดยเด็ดขาดนะครับบางคนว่ามันไม่สวยก็เลยไปขันออก นั่นจะทำให้ปืนท่านไม่สลัดปลอกนะครับ โอเควิธีการใช้งาน อันดับแรกก็บรรจุกระสุนก่อนนะครับกระสุนปืนแบงก์กันเป็นแบบนี้นะฮะไม่มีหัวกระสุนนะครับอันนี้ปลอกทอง อันนี้ก็เป็นปลอกเงินของโอกุซานนะครับจะเป็นแบบนี้ปลอกเงินหัวจะมนๆ แต่ข้างในก็ไม่ใช่หัวกระสุนนะครับเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ก็บรรจุเอาจานท้ายมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วกด แมกกาซีนบรรจุกระสุนได้14บวก1นะครับบวก1ในรังเพลิงนะครับ บรรจุกระสุนก็ตามใจเราเลย แต่ไม่เกิน14นะครับ ใหม่ๆนี่แม็กจะแข็งมาก ก็แนะนำให้ใส่พอดีพอดีนะครับ ใส่แมกกาซีนเสร็จแล้วก็เอาใส่เข้าไปในตัวปืนแบบนี้นะฮะ ดึงสไลด์ถอยหลังปล่อยสไลด์ ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงเช็คมีกระสุนนะฮะอันนี้คือปืนพร้อมยิง ถ้าจะยิงก็เหนี่ยวไกยิงได้เลยนะครับ โอเคเวลายิงขอล้างปลอกตัวนี้จะเกี่ยวกระสุนปลอกกระสุนออกมาชนขาเตะปลอกตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำให้ปลอกกระสุน สลัดออกทางด้านขวานะฮะ แบบนี้ นี่ ยิงไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนัดสุดท้ายสไลด์จะค้างแบบนี้ นี่นะฮะ เราก็ ปลดแมกกาซีน ถ้าจะยิงก็ต่อก็บรรจุกระสุนใส่ยิงใหม่นะครับถ้าไม่ยิงก็เคลียร์ปืนนะครับ เช็คไม่มี นี่จบ เหนี่ยวไกนะครับเคลียร์ปืนเสร็จแล้ว ยิงเสร็จแล้ว ก็ต้องถอดล้างทำความสะอาดเหมือน ปืนจริงเลยนะครับเพราะมันจะมีคราบเขม่า ถ้าเราไม่ ล้างทำความสะอาดหรือฉีดน้ำมันนี่ อาจจะเกิดสนิมได้นะครับ อันดับแรกก็ วิธีถอดปลดแม็กก่อนนะครับดึงสไลด์ถอยหลังเช็ค ไม่มีกระสุนนะครับ ปุ่มตรงนี้สองฝั่งนะครับกดลงเลย กดจะได้ยินเสียงคลิก ดึงสไลด์ถอยหลังยกขึ้นนะครับผ่อนแรงไปด้านหน้า นี่ ชิ้นส่วนก็มีไม่มากมีโครงปืนหนึ่ง บูทสปริงไกลอดนะครับแล้วก็สไลด์แค่นั้นเอง เวลายิงคราบเขม่าจะชอบเกาะตรงนี้นะฮะเราก็ใช้น้ำมันล้างตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับฉีดให้ทั่วเลย ฉีดเสร็จแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆปัด เศษเขม่าออกให้หมดนะครับ บางคนไปหลงเผลอเหนียวไกให้นกสาบฟาดอย่างนี้นะครับ ก็เวลาประกอบกับ ใส่สไลด์เข้าไปจะใส่ไม่ได้นะครับ มันจะติดนกสับตัวนี้นะฮะ วิธีแก้ก็คือให้ง้างนกก่อนนะครับ นี่ให้นกง้างก่อนถึงจะใส่สไลด์เข้าไปได้นะฮะ โอเค บางคนอาจจะเผลอไปเหนี่ยวไกอย่างนี้นะฮะ สไลด์แล้วก็ฉีดสเปรย์ล้าง แล้วก็ใช้แปรงปัด ให้ทั่วนะครับ ปัดออกให้หมดนะครับ ตรงสปริงไกหลอดแล้วก็ฉีดน้ำมัน หล่อลื่น ซะหน่อยนะวิธีประกอบกับก็ใส่สปริงกับบูทอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไปในโครงปืนแบบนี้ แล้วก็ใส่สไลด์ตามเข้าไป ทีนี้จังหวะดึงถอยหลังมันจะกดไม่ลงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันดีดขึ้นมา เราต้องกดลงมาก่อน นี่จะได้ยินเสียงคลิก ถึงจะกดลงสไลด์ลงไปได้นะฮะ เสร็จแล้วก็ดันขึ้นมาเรียบร้อย โอเค การถอดประกอบก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ทำบ่อยๆก็คล่องไปเองนะฮะ สำหรับใครที่สนใจ blank gun Glock 19 งานของ KUZER ตัวนี้นะครับก็ทักข้อความ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้ที่ร้านนะครับ QR Line ID นะครับ at เติมสแลดด้วยนะครับ @bb-ubon นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0886504705 นะครับ เพจ Facebook BB and Camping ก็โดนปิดไปเมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับ ก็ Facebook ปิดเพราะว่า โพสต์รูปปืนบ่อย <laughs> เขาว่าผิดกฎชุมชนอย่างนี้นะฮะ ก็กำลังหาวิธีแก้ไขกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะฮะ add ไลน์มาที่ ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามเลยก็ได้นะครับ โอเค ซื้อ blank gun กับที่ร้านทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะออกไปซื้อขายให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ ไปซื้อขายนี่ให้ลูกค้า 1 ชุดที่ร้าน 1 ชุด แล้วก็ที่อำเภอ 1 ชุดนะครับ เป็น 3 ชุดเก็บไว้นะครับ ในใบซื้อขายก็มีชื่อร้านมีที่ตั้งมีเลขที่ใบอนุญาต ใบป.5 ของร้านนะครับ ก็มี ข้อมูลของลูกค้า นะฮะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อมาจากร้านที่ มีใบอนุญาตจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธอย่างถูกต้องนะครับ โอเค ก็ ไปทดสอบกันครับ
ครับผมยิงทดสอบ blank gun KUZER GLOCK 19 นะครับ